สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาปักษ์แรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกับเจ้าเรือนการงาน จะย้ายราศีเข้าไปกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ ดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่สมพลกัน เป็นการโคจรเข้าสู่เรือนวินาศที่หมายถึงความไม่คาดฝัน จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์มีแหล่งเงินและรายได้ที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ด้วยอิทธิพลของดาวคู่สมพล มีโอกาสที่มีเงินเข้ามาอย่างไม่คาดฝันจากหน้าที่การงาน จะได้มากหรือน้อย ต้องมาตรวจสอบเทียบกับดาวศุกร์ในพื้นชะตากำเนิดของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร แต่โดยรวมในช่วงแรกของเดือนกันยายนนี้ ยังถือว่ามีโอกาสได้รับเงินหรือของมีค่า คนที่ทำธุรกิจมีโอกาสมีรายได้ หรือมีโอกาสที่จะมีลูกค้ามากขึ้นกว่าปกติ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสมีรายได้พิเศษ แต่เมื่อได้รับโชคลาภหรือเงินทองมาในช่วงนี้แล้ว ให้ระมัดระวังการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะ เพราะหลังจากวันที่สองกันยายน ดาวศุกร์ทำมุมตรีโกณกับพระราหูเจ้าเรือนอริ ที่หมายถึงหนี้สิน จึงมีโอกาสที่จะเป็นหนี้ศูนย์ เพราะพระราหูโคจรอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองค่ะ และในวันที่สองกันยายนเช่นกัน ดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ โคจรเดินถอยหลัง ได้ตำแหน่งมหาจักรเข้าสู่เรือนวินาศ ไปกุมกับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ ซึ่งดาวพุธก็จะเข้าไปตีกลกับพระราหูเช่นกัน ดาวพุธกับพระราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกัน อีกทั้งพระราหูยังเป็นเจ้าเรือนอริที่แปลว่าศัตรู ดาวพุธเป็นดาวแห่งการใช้คำพูด และเป็นดาวประจำตัวของชาวกัน และยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่หมายถึงการงาน จึงเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังการใช้คำพูด หรือเกี่ยวกับเอกสาร ควรมีความรอบคอบ ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน การนัดหมายอาจมีการเลื่อนออกไป ควรมีการวางแผนสิ่งเหล่านี้ให้ดี ในด้านดี การที่ดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนวินาศ เป็นช่วงที่จะได้ทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และนำมาใช้เป็นบทเรียน นำมาปรับใช้ในอนาคตได้ การงานที่ทำค้างคาไว้และยังไม่เสร็จ มีโอกาสนำมาทำต่อจนเสร็จ และจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง และได้รับการสนับสนุนได้ความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นอิทธิพลของดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะ โคจรกุมอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนการงาน และยังเป็นคู่ธาตุน้ำ จะส่งเสริมสนับสนุนกันในด้านของความราบรื่นและมั่นคงค่ะ อิทธิพลอีกด้านหนึ่ง การที่ดาวพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกัน เดินถอยหลังอยู่ในเรือนวินาศ และยังทำมุมจตุโกณกับดาวอังคารเจ้าเรือนสหัชชะ ที่หมายถึงการเข้าสังคม การคบเพื่อน โคจรได้ตำแหน่งปรเกษตรแปลว่าอ่อนกำลัง กุมอยู่กับดาวมฤตยู ชาวกันอาจจะเบื่อหน่ายกับการเข้าสังคม เป็นช่วงที่อยากอยู่คนเดียว อยากเก็บเนื้อเก็บตัว อิทธิพลของดาวอังคารนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะแล้ว ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะที่หมายถึงการเจ็บป่วย เมื่อดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนสุภะ กุมอยู่กับดาวมฤตยูแบบนี้ อาจจะต้องดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือการเดินทาง การขับรถควรระมัดระวัง แต่ถึงอย่างไร ดาวพฤหัสบดี ดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ยังคุ้มครองดวงชะตาอยู่ค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเล็งลัคนาราศีเกิด ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ที่หมายถึงหลักทรัพย์ บ้านที่อยู่อาศัย สถานประกอบการยวดยานพาหนะ ความมั่นคง ความก้าวหน้าในชีวิต ในช่วงหนึ่งปีที่ดาวพฤหัสบดี โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดนี้ คือตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลาหนึ่งปีนี้ เกี่ยวกับหลักทรัพย์ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีความสมหวังในเรื่องดังกล่าว อีกทั้ง ดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่หมายถึงคู่ครองคนรัก คนที่มีคู่รักอยู่แล้ว ในช่วงหนึ่งปีที่ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนานี้ จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย และเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้อีกระดับหนึ่ง คนโสด สำหรับคนที่ดวงชะตากำเนิดถึงรอบที่จะได้พบเจอเนื้อคู่ ก็จะได้พบเจอและสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่ถูกใจค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ